สวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกไปส่งของคือเก่าครับผม วันนี้เฮาสิมาคุยกันเรื่องโฆษณาในสตรีมพี่น้อง ผมยังบ่ทันได้อยู่ครับผมเนี่ย สิเข้าอาทิตย์ที่ 3 ละ กดไปเบิ่งหลังบ้านยามใดก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพิ่นว่าเด้ มันไปตรวจสอบไหน มันตรวจสอบได้ตรวจสอบดีแท้นะ ปานนั้นละว่าภายใน 2 สัปดาห์เพิ่นว่า ตอนเฮาเข้าไปตั้งค่าเด้ นี่มันสิเข้า 3 สัปดาห์ละ ตรวจสอบผมบ่ทันแล้วอยู่ จักสิได้บ่ได้ บ่โฆษณาในสตรีมก็ได้ แต่ดีใจแต่คนได้โบนัส อยากได้โบนัสนำเขานะครับผม เพราะหยังที่รู้สึกว่าโบนัสนี่เหรียญสิขึ้นเร็วกว่าอย่างอื่น ขึ้นเร็วกว่าโฆษณาในคลิปเรียวในสตรีมพุ้นล่ะ ผู้ใดได้โบนัสนี่โชคดีเด้อครับผมว่า อย่างอื่นบ่ได้ก็รอไปเดี๋ยวก็ได้ แต่โบนัสนี่เหรียญวิ่งดีครับ เท่าที่ไปเบิ่งของเพื่อนๆที่เพิ่นได้โบนัสเพิ่นโพสต์นะ มันได้ทั้งภาพนิ่ง ภาพวิดีโอ แล้วก็รู้สึกว่าเหรียญสิดีกว่า ดีกว่าเลยล่ะครับ จั่งในคลิปเรียวนี่ ยอดวิวเป็นพันนี่ ก็สิได้ประมาณ 2 เซนต์นะครับผม บ่ได้เป็นเหรียญเนี่ย พุ้นยอดวิวเป็นล้านพุ้นครับ ในเรียวนี่จั่งสิได้เป็นเหรียญเป็นหยัง ล้านหนึ่งนี่ผมรู้สึกว่าสิได้ประมาณ 10 กว่าเหรียญนี่ละมั้ง ในเรียวเนี่ยที่ผมได้อยู่นี่ ตอนนี้ของผมก็สะสมมาได้ 22 เหรียญครับผม บ่รู้สิ ก็บ่รู้ แล้วก็ระบบการจ่ายตังค์เขานี่ ผมบ่รู้ว่าเขาจ่าย 100 เหรียญค่อยจ่ายหรือว่าจั่งใด ผมก็ยังบ่ทันเข้าใจอยู่ ผู้ใดได้เงินจากคลิปเรียวก็เว้าฟังแหน่เด้อครับผม ว่าเขาจ่ายเงินกันจั่งใด ได้จักเหรียญแล้วเขาจั่งจ่าย จั่งโอนจั่งซี้แหม คือยูทูบบ่ ยูทูบนี่ต้อง 100 เหรียญเด้ขั้นต่ำ เขาจั่งสิโอนเข้าบัญชีให้ แต่ทางเฟซนี่ ผมบ่รู้ว่าจั่งใดนะ ระบบของเขา ตอนนี้ผมก็รอลุ้นในสตรีมครับผม ก็ได้มาอีหยังเนี่ยล่ะ เริ่มแรกมากับพุ้น มาไล่มาแต่ดาวพุ้น ดาวแล้วก็มาอันดับ 2 ผมก็มาได้โฆษณาในคลิปเรียว แล้วก็อันที่ 3 ผมก็ได้โปรแกรมสมาชิก นี่อันที่ 4 ผมกำลังรอตรวจสอบโฆษณาในสตรีมอยู่ คือนาทีผมได้ ผมได้ย้อนคลิปสั้นเด้พี่น้อง คลิปสั้น คลิปเดียวล้านกว่าวิวนี่ นาทีก็ทะลุแสนกว่าละ คลิปเดียวล่ะครับผม แล้วก็คลิปที่ได้นี่ ผมโพสต์ไปประมาณ 2-3 เดือนพุ้นเด้ครับผม พี่น้องเนี่ย บ่แม่นว่าเฮาสิไปโพสต์มื้อสองมื้อแล้วยอดวิวเฮาเป็นล้านเป็นแสน บ่แม่นเด้ครับ บางเทื่อ 3 เดือน 4 เดือนพุ้น แล้วระบบคล้ายๆ ระบบเข้าไปดันคลิป ผมก็งง ผมโพสต์ตอนแรกก็บ่มีหยังเนี่ย ยอดวิวอยู่ประมาณ 1,000 นี่มั้ง ผ่านไปประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่ บัดนี้จักอีหยังเป็นหยัง บัดนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผิดปกติดอก หน้าไอ้นั่นเฮานะ หน้าเฟซเฮานี่รู้สึกว่าผิดปกติ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แจ้งเตือนอยู่เบิดมื้อ ผมได้เข้าไปเบิ่งยอดวิวคลิปนั่นยังไงก็ว่าไปฮอดล้านกว่า ผมก็เลยงงๆ อยู่ บัดนี้นาทีผมก็พุ่งเลย ก็ส่งตั้งค่ามันให้เลย ก็รอลุ้นครับผมพี่น้อง ก็สู้ๆ กันต่อไปครับผม คลิปนี้บ่มีหยังดอก ขับรถไปส่งของก็เว้าจ่มให้ฟัง เพื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่เนาะ ผมก็อันนี้ก็ประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง จากที่พอตั้งค่าปุ๊บรอตรวจสอบ 2 สัปดาห์ บ่แม่น 2 สัปดาห์เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่สิเข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วของผม เพราะว่าผมได้ตั้งค่าก่อนปีใหม่น่ะ บ่แม่น ก่อนสงกรานต์ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นว่าผมสิได้บ่โฆษณาในสตรีมครับผม ขอบคุณครับทุกท่าน เพื่อนๆ สู้ๆ เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้